นึกถึงตอนเด็กต้องรีบยัดรีบยัดเข้าไปเพื่อที่จะได้กินให้หมด สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันก่อนไปตลาดปากช่อง เลยไปเห็นขนมพวกนี้ เลยนึกถึงอดีตยามที่เป็นยังยังเป็นเด็กๆอยู่นะคะ ก็เลยอดที่จะซื้อแล้วก็มาย้อนรำลึกถึงอดีตไม่ได้ค่ะ แต่ละตัวเราก็มีความทรงจำดีๆ วันนี้วรุตาก็อยากจะ ถ้าเป็นไปได้อยากกลับไปเป็นเด็กจังเลยค่ะ มีความรู้สึกแบบ ตอนนั้นมันมีแต่สิ่งดีๆเนาะ แต่ตอนนี้ก็มันก็มีสิ่งดีๆเยอะเหมือนกัน แต่ความทรงจำในเด็กมันพอเรายิ่งแก่ตัว ความทรงจำในวัยเด็กมันยิ่ง ยิ่งก็เรียกว่ายิ่งเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น วันนี้ก็มาย้อนรอยอดีตกันนะคะ ใครที่เคยกินขนมแบบที่วรุตากินในวันนี้นะคะ ช่วยเขียนใต้คลิปให้ด้วยนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไง แล้วก็บรรยากาศตอนสมัยเด็กๆเป็นยังไง ช่วยเล่าช่วยเขียนมาให้ฟังเพื่อย้อนรอยอดีตด้วยกันนะคะ ขนมตัวแรกที่วรุตาเห็นแล้วในที่ไปตลาดนัดนั่นก็คือขนมบ้าบิ่นค่ะ ขนมบ้าบิ่นตัวนี้ มันเป็นขนมที่วรุตากินตอนเด็กๆ แล้วมันยังคงมีจนถึงตอนนี้ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ เมื่อย้อนรอยอดีตเราต้องซื้อแล้วก็มากินค่ะ นี่ หูยหอมมาก โอ้ยหอมจังเลย หอมแบบนี้วรุตาโกดจับนะคะ นี่ค่ะ ดูกันเต็มๆก่อนเลย ไม่ได้ยั่วๆนะคะ วันนี้มาย้อนรอยอดีตค่ะ อืม อือหือ อืม อืม อร่อย ขนมบ้าบิ่น วรุตาคิดถึงขนมบ้า เทศกาลเดือนสิบของปักใต้ค่ะ ตอนวัยเด็กนะคะ บ้านวรุตาไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา เรามีแต่ตะเกียงน้ำมันก๊าซ แล้วเวลาเทศกาลเดือนสิบมา เราก็จะได้กินขนมบ้าเพียงปีละหนึ่งครั้ง แล้ววัสดุอุปกรณ์อุปกรณ์นะคะ พวกแป้ง พวกอะไรพวกนี้เราต้องทำเองทั้งหมด วรุตาไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่าในตอนนั้นนะคะ แต่สำหรับในครอบครัวของวรุตาซึ่งค่อนข้างที่จะมีลูกเยอะ พ่อแม่มีลูกสิบคน แล้ว การที่เราจะจะทำอะไรและต้องซื้อทุกอย่าง เราไม่มีเงินเลยค่ะ ฉะนั้นทุกสิ่งอย่างรอบบ้านเราคือต้องปลูก ต้องมีไว้ให้ได้กิน แล้วเวลาเราจะทำขนมบ้าขึ้นมานะคะ เราก็พยายามใช้วัสดุจากสิ่งที่เรามีอยู่รอบบ้าน และขนมบ้านะคะ แม่ก็จะทอดนอกบ้าน แม่จะใช้กระทะใบใหญ่หน่อย แล้วแม่ก็จะทำตอนกลางคืน ทำไมถึงทำตอนกลางคืนหัวค่ำๆ เนื่องด้วยว่าตอนกลางวันแม่จะไม่ว่าง ต้องไปทำ คือลูกเยอะงานก็เยอะ เพิ่มตามตามลำดับลำดับนะคะ แล้วการทำขนมแบบนี้แม่ก็เลยทำตอนหัวค่ำประมาณสักทุ่ม แล้วทุ่ม ในบรรยากาศแบบนั้นมันมืดมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็มีตะเกียงแค่ดวงเดียว แล้วเวลาทำขนมก็อย่างที่บอกเราไม่มีอะไรเลย เราต้องใช้ไม้ฟืนอย่างเดียว เตาก็เป็นเตาอังโล เสร็จแล้ว กระทะแรก จะเป็นกระทะที่ทุกคนรอคอยมาก เพราะว่าเราปีละหนึ่งครั้งที่ได้กินนะคะ ก็จะล้อมรอบกระทะ ลูกก็จะยืนรอกันทุกคน ล้อมรอบว่าเมื่อไหร่ ขนมบ้ามันจะสุก จะได้กิน มันเป็นบรรยากาศที่วรุตายังยังติดอยู่ในความทรงจำมากๆเลยนะคะ ยิ่งเราแก่ตัวก็อย่างที่บอกความทรงจำในวัยเด็กเรามันยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น เหมือนเราโหยหาประมาณนั้นนะคะ ก็เลย พอเห็นสิ่งนี้ ที่อยู่ในถาดนี้ก็ อดที่จะย้อนไม่ได้ อร่อยมากๆเลยค่ะ อือ เดี๋ยววุตา เก็บไว้กินตอนอื่นก่อนค่ะ เดี๋ยวจะกินตัวอื่นไม่ทัน เดี๋ยวตัวอื่นมันรู้สึกกินไม่ได้ตื่นเต้น เคี้ยวก่อนค่ะ ตัวนี้ ขนมโก ตอนที่สมัยวรุตาเรียนหนังสือนะคะ โรงเรียนก็จะอยู่ใกล้บ้าน แล้วเวลาตอนที่เป็นกีฬาสี เด็กๆก็ต้องลงแข่งขันกัน แล้วมีเกมกีฬาอันหนึ่ง ที่ ต้องใช้ขนมโกคู่กับกล้วยน้ำว้า กินกล้วยน้ำว้าคือจะวิ่งแข่งขันกันว่าใครกินเสร็จแล้วไปถึงเส้นชัยกันก่อน อันดับแรกเขาจะกินกล้วยน้ำว้า กินกินเราก็กินกันแบบต้องรีบเพราะว่ามันต้องแข่งกับเพื่อนเราต้องรีบกินใช่ไหมคะเดี๋ยววรุตาจะให้ดูกล้วยน้ำว้า อันนี้เพื่อนบ้านก็ให้มานะคะนี่ค่ะรูปสวยมากๆเลย กินกล้วยน้ำว้าก่อนแล้วก็ตามด้วยขนมโกและผลมันเป็นยังไงคะกล้วยน้ำว้าเราก็รีบ กินเข้าไปมันก็ไปติดคอตรงและขนมโกมันเป็นผงคราวนี้เรากลืนไงกลืนไม่ลงคายไม่ออกโอ้ยเป็นอะไรที่ทรมานแต่มันตื่นเต้นมากแล้วก็จะเอาหลังจากนั้นก็จะเอา เขาเรียกในจานมันมีแป้งใช่ไหมคะเป่าแป้งเพื่อหาเหรียญเพื่อคาบเหรียญได้ไปถึงเส้นชัยหน้าขาวคอก็เต็มเป็นอะไรที่แบบว่าแบบตื่นเต้นมากใครที่มีอาการแบบนี้หรือเคยเล่นแบบนี้ช่วยเขียนให้วารุตานิดหนึ่งนะคะ มันเป็นความทรงจำที่ คือสุดยอดมากๆเลยค่ะมัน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 สนุกตื่นเต้นมันโอ้ยสุดยอดเดี๋ยวเรามากินขนมโกกันค่ะแต่วันนี้วารุตาไม่กินคู่กับกล้วยน้ำว้านะคะ เนื่องด้วยว่าแก่ตัวแล้วคงจะไม่ไหวจริงๆค่ะ คิดถึงวัยเด็กแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะมัน เนาะ วัยเด็กเป็นวัยที่ บริสุทธิ์จริงๆถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินนะคะแต่เราก็ยังมีความสุขค่ะ นี่ค่ะ ขนมโก ดูรูปดูรูป เป็นรูป กุหลาบค่ะกุหลาบ นี่ขนมโก อือหือ อือหือ รู้จักกินช้าแบบนี้ เราก็ต้องค่อยๆกลืนนะคะ นึกถึงตอนเด็กต้องรีบยัดรีบยัดเข้าไปเพื่อที่จะได้กินให้หมด คิดถึงแล้วก็มีความสุขค่ะ อืม ขนมโก หวาน อร่อยในตัวของเขาเอง อร่อยมายาวนานด้วยล่ะค่ะ วรุตาตอนนี้อายุห้าสิบเจ็ด อดีตตอนนั้นก็ประมาณสักสี่ห้าขวบนะเจ็ดขวบแปดขวบเนี้ยก็ตีมาว่า ห้าสิบปีผ่านมาแล้วนะคะ ขนมโกก็ยังมีให้เราเห็นให้เราได้ซื้อเพื่อย้อนรอยไปหาอดีต สุดยอดค่ะ อืม อืม อร่อย ใครอยากจะย้อนรอย กินขนมโก กินกล้วยน้ำว้า ขนมโก พร้อมกับเป่า เป่าแป้งหาเหรียญจาน ลองดูนะคะ เพราะรุตาไม่รู้ว่า เด็ก อ่า เด็กนักเรียนสมัยนี้นะคะ สมัยนี้เขายังเล่นหรือทำกิจกรรมเหมือนกับเราในสมัยเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถ้าใครมีลูกมีหลาน ลองถามลูกถามหลานดูนะคะ แล้วมาเขียนมาเล่าให้วรุตาฟังนิดหนึ่งค่ะ อยากย้อนรอยอดีตไปว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ มันยังคงมีให้เราเห็นอยู่บ้างไหม มาค่ะ ตามต่อด้วย ขนมปลา ทำไมถึงเรียกขนมปลา เพราะว่าเขาทำรูปแบบเป็นเหมือนกับปลานั่นเองค่ะ แกะกันเลยขนมปลา วรุตาขอกินหางปลาก่อนนะคะ จะได้ว่ายน้ำเป็น เป็นคนที่กลัวน้ำมาก นี่ค่ะหางปลา ใครมีอดีตกับขนมปลามั่งไหมคะ ช่วยเขียนให้วรุตานิดหนึ่งนะ หืม หืม แป้งหอมมากเลยค่ะ หืม หืม หอมจัง หืม หืม หอม และขนมประเภทแบบนี้นะคะ ตอนสมัยเด็กๆ รู้แต่จะได้กินประมาณสัปดาห์ละครั้งเท่านั้นเอง ก็อย่างที่ว่านะคะ บ้านเราจน บ้านเราไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีเงินที่จะพอไปซื้อของพวกนี้นะคะ เราได้กินแค่ อาหารหลัก นั่นก็คือข้าวกับแกง แต่ของพวกนี้มันเป็นของที่นอกเหนือ <laughs> จากความสามารถของเราที่จะซื้อได้ ฉะนั้นขนมพวกนี้เวลาเราได้กินแต่ละครั้งนะคะ มันจะมีความสุขมากๆ ความสุขเมื่อเรามีความสุขมากๆ แล้วมันก็จะอยู่ในความทรงจำของเรามากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มันก็เลย <laughs> เนาะ มัน มันเป็นความสุขแบบง่ายๆ ความสุขแบบ ไม่รู้จะบอกว่ายังไง มันเป็นความสุขจริงๆค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราตามต่อด้วยขนมลูกเต่า นี่ ขนมลูกเต่า คือ ไม่รู้จะบอกยังไง คือทุกๆขนมที่อยู่ในถาดตรงนี้มันเป็นความทรงจำของวรุตาหมดเลยค่ะ แต่ขนมโกนี่จะพิเศษนิดนึง ตรงที่ว่า ที่โรงเรียนจะต้องมี เมื่อมีกิจกรรมจะต้องมี มีเกมกีฬาแบบนี้ แล้วตัวเองก็จะกลายเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่า ไม่ชนะ เป็นคนที่ไม่ชนะเกมนี้ แต่ลงเล่นตลอด นี่ค่ะ ขนมลูกเต๋า หอม นี่ค่ะ ไส้ ไส้ถั่ว หืม หืม อร่อย จากวันวาน จนถึงปัจจุบัน ความอร่อย มันไม่เคยเจือจางไปเลยค่ะ ถึงแม้ว่าในยุคนี้ เราจะผ่านขนม เอ้ย ขนมมามากมายหลายแบบหลายอย่างมากมาย แต่พอเราได้เห็นขนมพวกนี้ แทบจะบอกเลยว่าเราจะกระโจนเข้าหาเขา เรามีความรู้สึกเราดีใจมากที่ได้เจอเขา เพราะเขาคืออดีตของเรา และมันเป็นอดีตที่ ที่เราอยากจะจำ มันเป็นอดีตที่ ที่ ที่คิดถึง ที่อยากจะพบอยากเจออีก มันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยค่ะ อืม อืม อร่อย อืม อืม บ้าบิ่นผ่านไปแล้ว ขนมโก๋ผ่านไปแล้ว ลูกเต๋า ขนมปลา เหลือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ เขาไม่ได้เขียนชื่อ ว่าเป็นขนมอะไร วรุตาเลยเรียกไม่ถูก <laughs> ใครรู้ ช่วยบอกทีนะคะว่านี่คือขนมอะไร แต่เป็นขนมที่อยู่ในอดีตของวรุตาเช่นเดียวกัน ไม่แน่ใจว่าก็เรียก ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจวรุตาไม่แน่ใจจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมปั๊บไหมคะ ไม่แน่ใจว่า ถ้าเขาเขียนชื่อวรุตาพอจะนึกออก แต่พอเมื่อเขาไม่เขียนก็เลยนึกไม่ค่อยออก นี่ค่ะ หอม อืม หอม ไส้ถั่ว อืม อร่อยจัง อืม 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 ค่ะ อืม อืม สำหรับวันนี้นะคะ วรุตาก็ได้ย้อนรอยไปหาอดีตสมัยเมื่อตอนเป็นเด็กๆนะคะ คิดถึงขนมบ้าเดือนสิบ กระทะแรกของแม่ คิดถึงอดีตตอนที่วรุตายังไม่มี เรียกว่า ไม่มีเงินที่จะซื้อขนมพวกนี้กิน นานๆสักครั้งเราถึงจะได้กิน พอมาถึงตอนนี้เราก็ พอมีเงินบ้างที่จะซื้อขนมพวกนี้กินนะคะ ก็ เขาจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอด จากอดีตจากวัยเด็กจนถึงวัยชรา ก็มันเป็นความทรงจำดีๆ ที่อยากจะเก็บเอาไว้ตลอดไปค่ะ ใครที่มีความทรงจำดีๆแบบนี้ ช่วยเขียนเล่า ช่วยเขียนมาให้วรุตาฟังด้วยนะคะ การแบ่งปันความรู้สึกที่ดีๆ วรุตาถือว่ามันเป็นสิ่งดีๆมากๆเลยค่ะ แบ่งปันความรู้สึกดีๆ แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้แก่กัน เพราะว่าแต่ละคนการเจอ การได้พบ อาจจะไม่เหมือนกัน หรืออาจจะคล้ายกัน เรามาแชร์ให้แก่กัน มาแบ่งปันให้แก่กัน วรุตาก็คือว่าเป็นความสุขอีกแบบนึงค่ะ ก็ วันนี้วรุตาก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ของตัวเอง ประสบการณ์เมื่อวัยเด็ก แล้วก็ ก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุข ทั่วหน้าด้วยกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย